ว้าครับอินน oh, uh, ิฟอลโด้ปะโอ้โว่าดูโดนข้อบายจากเรนแต่ถ <c oughs> oh, nice right ้าเราดูจากทิศทางการเคลื่อนไหวของลีนส์กับเรนแล้วยิงจรวดยิงอโดนด้วยอ้าวแบมมาตรงนี้ยิงได้ครับแล้วเป็นไล่ต้อนมาแล้วแบมยิงซ้ำครับโอ้โว่าดูโดนน็อกดาวน์แต่ชุบไม่ได้ด้วยตรงนี้เขามีสองคู่ขึ้นมาสองควงเล่นเจอคู่ไหวไหมโอ้แล้วล้อมไอวัวมาครับรักเพื่อนจัดจัดเอ็มพีโอเข้ามาอาละคนเดียวไงี้ยหนึ่งสี่อ้อหนึ่งสี่เฮ้ยหนึ่งสี่ เดี๋ยวก่อนนกสองนกสามไหมนกสามหรือเปล่าแล้วนกสามนะผมโอ้อะไรครับเนี่ยเรนครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่เก็บไปสามแล้วโอ้โหมาแล้วเอาครับเก็บสี่หรือเปล่าไฮไลท์ตรงนี้ไฮไลท์เลยนะเก็บสี่หรือเปล่าโอ้โหเพื่อนลาดไปก่อนครับ โอ้เก็บสามแบบตื่นตึงนะครับตัวหน้าครับแกมแล้วขโมยไปหนึ่งคิวแล้วนะครับดีโวดีวายเจอกันอยู่กับเฟิร์สไรเดอร์แล้วด้านหน้าครับเอบักกับตัวเปิดของแกงนี้เข้ามาได้ไหมโคโนรําตึงตรงนี้จังหวะแรกจังหวะสองพลาดแล้วเอาโคยิงไม่ได้แต่ว่าด้านละข้างครับเอ็กออทอมฟอร์มจัดครับไปตัดไปหนึ่งด้านนี้เอบักยืนนานมากเจออีกอสวนครับเอบักยืนนานแล้วเพื่อนยังไม่มาโอ้โหยังทันนะยังตามเก็บได้ครับแต่ว่าบีออนเองเจ็บ มากเสียเอบักไปแล้วครับมีทางเอโคอีสปอร์เข้ามาแจมด้วยตรงบ้านดำครับแล้วโดนส่วนหัวหลุดมาโอ้โหจะตายนะเหลือโอ้ติดเพดานเอบักบอกตายแล้วตรงนี้ผมทำอะไรผิดเี่นเสียไปหนึ่งโอ้จะเอาวงนี้ได้ครับบูญย่าอยู่ในมือเขาจะปิดลงหรือเปล่าโอลับากให่ครับสองคนเฟิร์สไลเดอร์แล้วเหลือเฟิร์สไเดอร์สทีมอีคลิปกับสตอม m ำังยิงกันเองอยู่ ยิงแบบไม่สนไลยว่าใครแล้วลอซี่น็อกดาวอีกอครับอีกร่งลงไปแล้วด้านหลังมีจาวาราช็อตเหลือดีวายกับเฟอร์ไรเดอร์อีคลิปครับสวนกันอยู่3ต่อ4ครับแต่บีออนมีเอ็้ระเบิดลูกแรกมาครับจากทางโซซาจอซ้ายระเบิดมาแล้วเ7 9มขึ้นมุมสูงติดสเปสเตฟานนี่แล้วยิงล็อกสองเข้ามายังไม่ได้ครับแต่ว่าลอซี่โดนน็อกดาวขึ้นไปชาอยู่ในบ้านท่อนข้างจะเหนื่อยครับแต่ว่าดนนอกผมฟรีแล้วบีออนฟรีจัดยิงแล้วน็อกหนึ่งน็อกสองเก็บสองเข้ามาครับแล้วยิงลูกสาม สกูเพื่อนหน้าค้ำดีจัดแล้วเอมก้อนจากจาวาจาวาทํำดีมากครับสามต่อสองยืนให้บีออนยิงฟรีแล้วจบเลยครับเป็นอีโวซีวายไปยาวๆนักข้างบอกเอาดีไปต่อโอ้แล้วสิบเอ็ดอีลิมเข้าไปแล้วครับสามคนสุดท้ายเสียแค่บีออนมือระเบิดคนเดียวต้องพึ่งเอมกอนกับเอบักแล้วฮะตอนนี้โอ้และเอมกอนนี่ตัวแบกครับมือหนึ่งและผมยกให้เป็นมือหนึ่งเลย มาใหม่แลวเล่นดีซะด้วยตัวหน้าอย่างดีเลยเนี่ยแล้วเจอกันอยู่ครับยิงสู้กับ FR ครับแล้วเฟอร์เรเดอร์โซซาเจ็บหนักมากแล้วมีคนส่วนไหมจาว่าจะยิงใส่ระเบิดไปครับโอ้โหลูจังหวะอยู่นิดเดียวจาวาสไนยังไม่มีมุมยิงครับลำบากเล่นอยู่ขวาเข้าด้วยซูอีฟเข้าหลังขวามาโอ้แล้วฝืนฝืนทุกอย่างพยายามเจาะหัวครับสนลปออกมายิงเอบบกมีโคโนเล่นอยู่นะ อีกเดียวเท่าน e ั้นครับไอวอลเหลือสี่ครับต้องใช้ให้ดีๆวู้เหลือเหลือไม่กี่ลูกแล้นะแล้วเขายังมีปืนไอวอลครับอ่าต่อระยะได้ครับอ้าวแล้วโดนเปิดน็อกด้วยสลับน็อสแล้วยิงมา สูเอฟจากขวาครับแต่จาวายังคงยิงอยู่และเปิดน็อกได้ครับเอาแล้วจะได้หรือเปล่าครับอีโวสดีวตอนนี้พยายามจะเปิดน็อกข้ามาเรื่อยๆครับเจาะตรงกลางคอนเทนเนอร์ตรงนี้คือกลางวงที่5้าแล้วไปเรื่อยๆกันได้ใบหนึ่งครับแล้วอีคลิปจบหมดตี้ครับเป็นเอ็มก้อนสอยคนสุดท้ายไปแล้วตอนนี้ใบจะต้องตายวงเบโอปครับอยู่กลางวงเข้ามาแล้วตอนนี้อยากจะฝืนเล่นดีไวกำลังมาดีไวกำลังมาแล้วลูดมาตรงนี้เป็นเอ็มก้อนเขาเปิดน็อกได้แล้วเอบักเข้ามารูดเอาหมดยิงยับครับโอ้โหเอบัก ได้เรียบร้อยครับสองปูยาโอ้ดูครับอีโวซีวายสองบูย่าในวันนี้ครับดูย้อนหลังกันมาผมยังไม่รู้เลยว่านี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะผมยังไม่ได้ไปดูสปอยหรืออะไรมาเลย